นี่เลยพี่น้องครับหมอแคนใหม่พี่น้องเนาะ
อายุ
มาฟังลำแบบไล่ลำไล่ลองไล่สิฮอดบ้าน
อันนี้ไม่เห็นออดิชั่น
มาออดิชั่น
ออดิชั่นถ้าออดิชั่นผ่านคือเขารอบแต่ก็มีคนบางคนที่ได้ออกจากวง
ผู้ใดล่ะ
พ่อใหญ่แหลม
มันเป็นผู้ดังแต่
มาฟังเสียงแคนแบบบ้านๆสิริชนอีสานบ้านเฮาเพิ่นว่าเสียงพิณเสียงแคนมันดังเจ้าเสียงเงาเงาดังละมวนเบ้อเว้ย
ลานั่งเอ๋ย
จ๋า
ฟังเสียงแคนดังหาวดนตรีเก่าเฮาอีสาน มีกันมาแต่นมร้านตั้งแต่โบราณพุ่นเป็นเจ้าหุ่นกระร้อยเจ้าเอกลักษณ์อีสานเฮามูนมั่งเขาได้สืบต่อบัดนี้สิผ้าแม่ผ้าพอผ้ามุกพอลุ่มแม่ป่ามาฟังรองของโอลำพี่น้องกำลังเข้าสู่ช่วงของรายการ แนวลารักษาและสืบสานมรดกอีสาน อาบันิสยามอันเชิญดวงวิญญาณของคุณพ่อแหลมมารับออกของ
โอ้ยมาหอดกันสิเส้นวิญญาณอยู่เนาะ
เว่าให้คนบ่มีเว้าทั้งนี้
ไล่ลองไล่ยาวเอ้า บ่อยากเสียเวลาใดเดี๋ยวเสียให้ไปเป็นสุดสะเนียนลำแค้นลำก่อนอายุโลมาเอาก่อนปฏินี่เฮา
เอา
ครูพี่องค์อิงเหรอปฏิ
มาดีบักนาหมอลำน้อยรองยูโรน้อยหมอยมันจุกสิละ
มันว่าท่านจะมี14 15 ปีบ้านนี่สิมีหมอยเลยดิ
มันมีเหรอ
เออมันบ่ดอกคือเขาดิ
เอาบัดนี้ยูโรน้อยแล้วบัดนี้ก็สิแหลมท่องน้อยหมอยออก
เอาละ
เอาไว้ยังไง
มาเรียนกับลบแค่กู
หมอลำไก่ไส้น้องยูโร
มาลำไฟนี่เนี่ย
หมอลำอยู่นี่กับน้องอุ๋งอิงเออเอาจักคนกันโอ้ย
โอ้ยบอกว่ามีเฉียวเลยคือ
มึงหูว่ามึงนี่18นี่มึงเนี่ย18กระทั่งนี่15นี่ซ้ำไหน
สวัสดีค่ะ เอาก็เห็นอยู่บ้านเขา
โอ้
ไม่รู้ไหนมาเสียงไงเนี่ย
มันไงน้ำเสียงเหรอ
เสียงไงเขาดีเห็นยังไง
เอาแล้วจังว่าสาธุสาธุพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนัง แล้วว่าพุทธปุคาบูชาธัมมปุคาบูชาสังฆปุคาบูชา
สู้ทาง
คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ทั้งคุณสิ่งคุณทานอยู่ในวัดในวา จงมาปกมาบังจงมากัง จงมาเลียม หมอลำ ไว้
สอยสอยพี่น้องฟังสอยไฟไหนหอยดังจวด
สอยสอยกันแต่น้อยๆหมอยเพิ่ม แต่น้อยๆหมอยพันมีไงกันมาก
ไงคือมาเป็นอย่าง
เอาสิสอยปอบมึง ปาดขึ้นม้วนเนี่ย
ก็เลยสิหลงก่อนลำเลยดิ
ม่วน
นวลนวล
เอินหาคอนไว้แล้วบัด
เอาละว่าจะสละคุณแม่แล้วว่าสาธุเด้อข้าก็ย่อมือไหวเนื้อหัวทุนจี พ่อใหญ่อีสองมือยกใส่เก่าวางไว้ระวังเสียน คุณพ่อแม่อยู่ลำเก่ากระหม่อมเนื้อหัว คุณเด้อพ่อคุณพระนางธรณีและคุณศีลผู้ท่านในลังมาห่มเต่าผู้ขาลำลือเว้า ลือเว้าแนวใดก็แม่นสาธุเด้อคุณของพระญาแต่ ญาแต่ละผู้เพิ่นนำสันฟ้าลิงหน้าเบิ่งเอากับทั้งคุณพระเจ้าพระเจ้าคุณพ่อแม่ทั้งสองให้มาของหัวใจเรื่องไหลคือน้ำย้ำละเขาทำเขากี เขาเกก่อนที่เรียนข้าจะงาอวบเลยสิกันสู่บอนไปอยู่โลกของบัวน้อยตัวน้อยสิขอต่อยมันดีดเด้อยาแม่ให้ละมันใส่คือเพชรส่องแสงละเพียงฟ้าลำละให้ดีคนละปัญญาเอาไว้ใส่ซองให้ละผู้ฟังอะไรยองได้ยองให้ลำแล้วให้มวนดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกที่ ทุกที่ผู้กระหม่อมจอมปัวยามีกว่าคนใดเรื่องลำวันนี้เสียงละให้ดีลำแกงลำแกงพวกเขียนก่อนสอนบ้านให้กันสาบแลกจะบ่มีทอทำไปเรียนมาจบวันน้อยวันน้อยอาจารย์ไปมีดีเด้อยาแม่ลำละบ่ดีละวังละศิลาแม่จังใดก็ลงอ่างสามเด้อคุณอาจารย์ผู้เขียนแต้มผู้เขียนแต้มมาแนมหลังคุณก่อนคุณละอาจารย์ชัยวุฒิ ชัยวุฒิได้มาปกเกียรติเขาว่าย้ำบ่อยมวนดีว่าย้ำบ่อยมวนดีหอย
สอยสอยพี่น้องฟังสอย เอาที่ตายไปใบของผัวมันเป็นหม่ำจำลูกจำมันจะสวยกับโรงเรียน
สอยสอยเท่าที่ตายตาย
เอาละครับเนี่ยแม่เพิ่นว่าการลำนี้มีทั้งดีทั้งสอบมันหลุดเป็นอีหลีปุ่นเขาใส่กัน เพราะฉะนั้นจังขอโทษขออภัย บางที่ผมลำไว้บ่ถูกใจลุงป้า บางที่ผมลำซาบ่ทันใจคนดงกะยาเฝ้าตาปล่อยใจหน่อยง่ายลายสิ่งคอยยามคอยง่ายถ้าฟังก่อนดนดนละบ่ดีส่งวันบ่ดีจะเมื่อบานมาลงลงทานเลียนอนก็บ่ว่าอันอยากด่ามือเศร้าลงอันจังด่ามันบักพี่ปอบมึงเอ้ยบักยูโรนี่จังบักหากันด่าโลกยังนี้ขอได้อแม่ขอเราเวลาลำยาดาเด้ออดไว้คือจังบัวลานบ่ได้ยินตัวเป็นว่าอด ซาซาก็ได้พระอาลิมงามอดซาซาก็ได้พระอาลิมงาม จังละว่าอดอดไว้อดไปจนใจสิขาดอดไปยันจังสิได้พระทองคำลำมือดีดีซอยอดเอาเธอเด้อแม่เธอว่าเป็นงานน้อยหักกันโดยดังให้มันงามงามไว้แต่เฮาน้องพี่ลำบ่ดีย้อนดีก็อย่าเป่านะพอสิมาแก่ตะหลังสิมาแก่ตะหลังห้อย
เอา บ้านกรรมการ
หมอลำใหม่พี่น้องหมอลำใหม่สุดๆน้องยูโร
สีหน้านวลคนอ้วนหีใหญ่ว่าท่านว่า
โอ้ ย คนเหมือนมันไม่สิมีหีเลยนี่ครับเอา
สนุกแต่สิสนุกแต่สิเซ็นเซอร์แต่สิตุ๊ดตุ๊ดเลยเด่น
เออ
มาฟังน้องอุ๋งอิ๋งลูกสาวไฟประเทศนี้วันหนึ่งฟังลูกไส้ไป
โอ้
แต่ว่าออกดี
ปวด อีมาแลแปะเสอีมาแลแปะเส
นี่หาจอบางเอ้ยมึงว่า
ลูกสาวไฟเขาเกี่ยวก่อนแล้วบ่ได้อันนี้คุ้มให้น้ำสิได้นี่
เอามาลูก
จักสิได้สองคำหรือสามคำจักสิได้เป็นก่อน
เอาเกิดเป็นลูกแม่เมื่อแล้วมันไม่ยากหรอก
เกิดมันบ่ยากจะไปใส่
มันหูไปได้อยู่หรอก
เดี๋ยวนะอีเว้ย มึงมีคนดูน้ำเขาอยู่บ่
เอาแม่มึงพาออกข้างหลังที
เรียนไป
มาฟังอุ๋งอิ๋งรับมาที่นี่พี่น้องเทื่อแรกได้นี่เทื่อแรกได้มาเนี่ยเอา
โอ้ หาคู่ได้แล้ววัน หาคู่ได้แล้ว
โอละนอ
เฮ้ย
เอายูโรฟังใส่เอ่ยน้ำมาที่นี่ลูก
เอาแล้วจังว่าสาธุสาธุสาธุพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง
ถอยมาอีพอถอยมาเบิ่งลูกฟังใส่กัน
พระพุทธอยู่หลังพระธรรมอยู่หน้าผู้ขาอยู่กลางพระบางอยู่เก่าคุณพระอาจารย์เจ้าให้มาอยู่หัวใจ เอาแล้วจังว่าสาธุสาธุ
อะไรล่ะมึงมีผู้ใดมึงยินดอก
ซ้ำนี่กับมวนเลย
เนี่ย
ที่เบอร์ว่ากูไปบอกกูเลย
ก่อนรับเฮีย เอาเลย
ขออนุญาตนะคะเด้อ
เพิ่นว่าของเก่าบ่เหล่ามันเริ่ม
คุณอยากได้อีก
คุ้มให้รับสู้พี่น้องฟัง
ควรมาด้วย
ละแม่นว่าเด้อชายละแม่นว่าเด้อชายสาธุเด้อข้าสิยอมือไหว้คุณครูคุณยาคุณอาจารย์ข้าสิยกใส่เก่าถวายไว้ใส่หัว นางวารัตนาพรได้มาลำในงานของคืนวันนี้คุณผู้เฒ่ากันเอาทุกทีธรณีหนักน้ำภายใต้ใส่กันคุณทุกท่านให้มาซอยมาชูให้มาดูมาลำซอยลำหรือก่อนก่อนลำใดอย่าลงไปทางอื่นก่อนลำใดอย่าลงไปทางอื่นนำเมื่อคืนสอดแจงอย่ามีลาท่าถอยท่าถอยอย่ามีลาท่าถอย เอา มาน้องมา มาเป็นภรรยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟ พี่จะพาไปขึ้นรถไฟ ไล่ไปไล่ไป แล้วจะถึงบางกอก ถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกก็พาไปบางกอก พี่ไปประจำ เด้อ ไปนำพี่บ่ละน้อง ไปนำพี่บ่ละน้อง พี่บ่ให้สมอง พี่สิพาไปเที่ยว ฮักน้องคนเดียว พาไปไสก็ได้ในใจอ้ายแม่นนะ นานาในนาในนานา นานานาในนานา พี่ขอสัญญาฮักจริงแท้ พี่ขอสัญญาฮักจริงแท้ ฮักจริงแท้
มา อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง เดี๋ยวนี่มีรุ่นพี่นี่ รุ่นพี่นี่อยู่นี่คนหนึ่ง มา ป๋อมแปมมาลูกมา มาสอนน้องจักบาทดูละ นี่
มีรุ่นพี่อีก
มีรุ่นพี่อีก
สิ
นี่ มา มา ป๋อมแปมลูกมานี่
โอ้
เออ
อันสิให้หนูสอนน้องหรือสิให้น้องสอนหนูคะ
มา มาสอนน้อง อนุลามา นี่ยูโรฟัง อุ๋งอิ๋งฟัง เดี๋ยวนี้กำลังเป็น